<laughs> ลืมไป เอาโทรศัพท์ไปส่องหน้าลูกจะอี อู้ อู้อู้ลำคาญเลยลำคาญเลย อีไหนดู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  มาลูกสาวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้อาการดี จะอี โอ้เห็นไหมเสียงโทรศัพท์โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะ มาหาเธอ ดีใจ อังวันตามิตาติโย อังวันตามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆ ปูเชมิดีใจมาก นะโม พุท ธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะ ถาพุทโมนะ พุทธ บูชา ธรรม บูชาสังฆบูชา อุ้ยเดี๋ยวแม่มาใหม่นะ <laughs> มานานแล้วกับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวยายเป็นจะกลับบ้านก่อนค่ะเพราะว่าต้องคืนรถเขา อย่างไวเลยเดี๋ยวแม่มาใหม่นะคะลูกนะแม่มานานแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวแม่มาใหม่ แม่เปิดเพลงให้ฟัง กลับบ้านนะคะ เปิดเพลงให้ฟังค่ะ <laughs>